เหตุใดนุ๊กสุทธิดาโพสต์รูปลูกแถมมีข้อความตัดพ้อขนาดนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ความสวยยังคงอยู่ยงคงกระพันมากๆค่ะ กับสามแม่ลูกสำหรับดารานักร้องสาวในยุค เก้าสิบ อย่างนุ๊กสุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา หลังจากเจ้าตัวเข้ารับการรักษาอาการมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ตอนนี้เจ้าตัวก็รักษาจนตัวนั้นแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จู่ๆคืนที่ผ่านมานุ๊กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกชายทั้งสามคนผ่านอินสตาแกรมนุ๊กสุทธิดาค่ะ พร้อมกับข้อความโดยระบุเอาไว้ว่า ความรักของฉันคือกำลังใจสำคัญ ตอนนี้กำลังทรงตัวอยู่บนเส้นบางๆ บางมากจริงๆ แฮชแท็กปาแปงผู้ไม่มี ไอ จี และมีการเพิ่มเติมใต้โพสต์อีกว่า ซึมเศร้ามันกำลังจะมา ทรงตัวสุดๆ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับนุ๊กสุทธิดาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ